สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ติดตาม Channel Fzx Gamer นะวันนี้ผมก็เอ่ออย่างที่เห็นเลยนะครับในชื่อคลิปปกคลิปนะครับว่าเราจะมาเป็นทหารนั่นเองนะแหมก็ไม่ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมต้องทำเสียงแบบนี้นะครับเพราะว่าการเป็นทหารเนี่ยเราต้องเป็นคนหนักแน่นเข้มแข็งนะครับท่านผู้ชมนะผมจะเรียกว่าท่านผู้ชมไม่ได้ต้องเรียกว่าอ่าประชาชนอ่าเพราะว่าผมเนี่ยมียศยศสูงนะครับถ้าถามว่าผมยศอะไรนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน ฮะเป็นไงครับ นะผมก็เป็นพลเอกนะเออเขาบอกได้เลยว่าเป็นคือเป็นเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ผมได้มาเป็นทหารในประเทศ Redicon City นะครับและถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็รายละเอียดใต้คลิปเลย <laughs> ก็อย่างแรกเลยนะการที่เราจะไม่ได้เป็นทหารเนี่ยเดี๋ยวมีคนถามนะครับผมก็จะบอกไว้ก่อนเลยว่าการที่เราจะมาเป็นทหารเราต้องสอบนะซึ่งการสอบจะมีผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับว่าสอบทหารสอบยังไงนะครับก็มาสอบกับแอดมินนะจะมีผู้คุมเออเป็นผู้คุมให้เราแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการสอบปฏิบัติมันไม่มีมาถามกฎถามอะไรอย่างงี้นะครับจะเป็นการสอบปฏิบัติแต่มันก็หลักๆการจะมาเป็นหน่วยงานมันก็ต้องรู้กฎพื้นฐานอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปด้านนอกเพื่อไปเยี่ยมพบปะประชาชนนะครับเรามาเป็นทหารที่คือเป็นยศพลเอกจะให้มาไล่เคสมันก็นะมันไปไม่ได้นะอ่าวันนี้เดี๋ยวเราไปกับ นี่รถทหาร นะ ไปเดี๋ยวเราไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันดีกว่านะครับ เอ่อหลังจากที่ผมรีเกมมาแล้วก็เหมือนจะได้ยินเสียงในเกมแล้วนะเออ พี่น้องเอ้ย <laughs> ตัว <laughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไป แวะหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่าเขาเนี่ยเอ่อทำมาหากินนะครับเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเอ่อที่บอกเลยว่า ปากท้องพี่น้องประชาชนต้องเอ่อเป็นสิ่งที่มาก่อนอันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันเลย พี่น้องเอ
ค้รับครับบอกครับ
ย เอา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  ทำอะไรเนี่ย
ซิ่งซิ่งไหมเนี่ยซิ่งไหมเนี่ยคันนี้ซิ่งไหมเนี่ย
ซึ่งไม่ได้เดี๋ยวนี้มันรถ
คันนี้ซิ่ง
รถธรรมดารถทหารเนี่ยมันจะซิ่งได้ไงอะฮะ
โอ้ไม่ซิ่งไม่ได้เนี่ย
นี่นี่เราเราชื่ออะไรนะฮะ
ผมชื่อก๊อตครับ
แล้วแล้วเราอายุเท่าไหร่เนี่ย
โอเคครับ
ทั้ง โอ ซี ก็ได้ ไอ ซี ก็ได้ได้หมดอะ
สิบสิบหกครับ
อ่าแล้วแล้วเลือกเลือกเลือกภาคไหนฮะ
เก้าไอ้เก้าไกลครับเลือกตู่ครับเลือกตู่เลือกตู่ครับ เอฟ เอฟ ซีตู่ครับ
เอฟ ซี ลุงตู่ครับ เอฟ ซี ลุงตู่ครับ โตลุงโต
เอ๊ะมีคนเรียก <laughs> เรียกลุงตู่เฉยสัส
ลุงโตลุงโตเพื่อนเพื่อนผมมีเรื่องจะถามผมมีเรื่องจะถาม
ว่าไงมีอะไร เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไร
ไอ้มันมันปล้นมันมันมันปล้นไม่ใส่หน้ากากมันผิดไหมอะ
พี่เดใส่ไม่ใส่หน้ากากมันเรียกว่าปล้นยังไงฮะ
มันมาโดนอะไรบ้างอ่ะ
โดน ดี เอ็ม ดิ
อ๋อคือแจ้งได้เลยใช่ไหมอะเพราะว่าเพื่อนผมมาโดนอ่ะ
ได้แล้วทำไมต้องต้องดัดเสียงด้วยเนี่ยเป็นอะไรฮะคอคอเป็นอะไร
ไม่ได้ดัดปกติแต่ผม
มันดัดเสียงยังไงเสียงชิปมังอะเนี่ยฮะมามาผม
เอาเหรอผมลืมต่อนะแป๊บนึง
พา พาไปปรับทัศนคติเอาเปล่าฮะ
ลุงตู่อยู่ยาวครับ รวมไทยสร้างชาติ
เหี้ยคลิปกูบิน โอ้ลืมถามเลยว่าเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างว่าปากทองนะอืมแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปอุ้ย มันมีประชาชนอ๋อมีปัญหานะ น่าจะเป็นลมแดดเดี๋ยวผมนะครับจากที่เป็นยศพลเอกนะครับก็ผ่านการฝึกกระบวนการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนะผมก็ทำได้หมดนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยวิธีการช่วยคนที่หน้ามืดแบบนี้นะครับผมเราก็ต้องลงไปดูว่าเขาเนี่ยหายใจอยู่หรือเปล่านะแล้วก็ทำการลองเรียกชื่อก็ได้นะคุณครับคุณครับคุณโอเคไหมครับเนี่ยถ้าเรียกไม่ตอบอย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ให้ทำการเรียกโทรหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าอะไรวะหนึ่งหกเก้าเก้าโทรเรียกกู้ภัยก็เรียกหนึ่งอะไร เก้าหนึ่งหนึ่งอะไรไม่มาถึง โอ ซี เนี่ยหนึ่งหกหกเก้าเออเอาละการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีกล่องชุบชีวิตซึ่ง ชิบหายกูไม่มี <laughs> แล้วมาตายอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่มันคิดได้ยังไงวะ <laughs> เครียด ก็จากที่ผมนะเป็นยศพลเอกนะก็ก็มีประสบการณ์การช่วยชีวิตโดยไม่ต้องใช้กล่องปฐมพยาบาลนะครับนั่นก็คือ เอ ซี พี อาร์ สามสิบแปด นะเป็นยังไงครับเอาละเราช่วยประชาชนได้หนึ่งคนนะเอ่อยังไงก็ไปเลือกผมเยอะๆนะครับ เจตนาผมเนี่ยก็คือมาสร้างความบันเทิงในเซิร์ฟเวอร์นะมาถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั่นเองรู้สึกว่าจะมีคนตกปลาอยู่แถวนี้แน่นอนนะจากที่สังเกตหลายๆวันมาเนี่ย เออมันมีงานเก็บหอยนะแต่เขาไปตกปลากันเอาลองถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนดูพี่น้องเอ้ย
เว้ย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังเหมือนอ่ะ
สบายดีกันหรือครับ เอาไม่เอา
ครับผม
เออเป็นยังไงอ่ะฮะวันนี้มาตกปลาเป็นยังไงบ้าง ได้ได้ดีไหม
ก็ดีครับดีครับ
เออตกตกนี่ปกติได้ปลาอะไรกันเนี่ย
ได้ประยุทธ์ครับ ได้ประยุทธ์ครับ
เออแล้วนี่ รู้เปล่าพรุ่งนี้เขาเลือกตั้งอ่ะนะเราได้ไปเลือกเขาไหมเนี่ยนะ เลือกเลือกพรรคไหนเราอ่ะ
รวมไทยสร้างชาติครับ
น้องขัดสนอะไรบ้างหรือเปล่าเอาเอาตังค์ไหม
เอาเอาเอาก็ดีครับ
เอาหน้าเอาไปให้ลูกเมียนะนะอ่า
โอเคครับโอเค
คือผมเนี่ย ก็เรียกว่าไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนก็อ่ามันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะก็ใครที่อายุถึงสิบแปดปีนะสิบแปดปีขึ้นไปชายไทยหญิงไทยก็ไปกันได้นะครับที่อ่าจุดเลือกตั้งนะลองไปกา ตาม การใช้สิทธิ์ของเราอะเนาะอืมไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนก็นะครับให้ได้ร่วมกันนะครับ ใช้สิทธิ์ของตัวเองนะ อ้าว เอาลงลงลงมาก่อนเลยเราลงมาก่อนเลยฮะ ประประประเทศขับเลนไหนเนี่ย มันมันยังไงมาขับเลนขวาเนี่ยมีมีอะไรเนี่ยฮะ ประเทศขับเลนไหนเลนกลาง <laughs> ไอ้เหี้ยประเทศขับเลนขวาแหละผมขับผิดขอโทษ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ค่าเสียหายนะ อ่า โอเคนะครับทุกคนก็เมื่อกี้นะครับขับเลนผิดผมเนี่ยขับเลนผิดจริงๆเมื่อกี้ก็คิดว่าไม่มีคนนะนะแต่ว่าการขับอย่างนี้มันก็ประมาทนะครับเมื่อกี้ถ้าเขาเอาเรื่องเราก็นะผิดเต็มๆนะครับขับเลนผิดนะในเซิร์ฟขับเลนขวานะครับทุกคน มาถึงอู่ช่างกันแล้ว นะวันนี้เราก็จะมาสนับสนุน ช่างแต่งรถด้วยนะเพราะว่าอยากให้เศรษฐกิจก็ดีขึ้นทั่วหน้านะครับพี่น้องเอ้ย สบายดีกันเลยครับ
สบายดีค่ะ
แล้วเราเราเราอายุเท่าไหร่เนี่ยถึงสิบแปดยังเนี่ยไปเลือกตั้งไหมพรุ่งนี้ฮะ
ไม่พี่ผมผมยังไม่ได้ผมยังไม่ถึงดียังสิบหกเลยพี่
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าถึงเนี่ยเองเองจะเลือกพรรคไหนฮะไอ้หนุ่ม
ก้าวสั้นครับก้าวสั้น
ผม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 เก้าเก้าเกินครับเก้าเกิน
เอ้ยใครใครขับรถมาชนทำไมเนี่ยฮะลงลงมาหน่อยดิเราอะฮะ
อุ้ย
รู้ไหมผมใครล่ะ
นี่อันนี้นี่ทำเสียงเหมือนลุงข้างบ้านนะนี่
ทำอ้าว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  จับจับดีตำรวจ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะลงลงมาลงมาลงมาเลยลงมาเลย
แล้วเข้าไป นี่ใช่แน่นอนเนี่ยเสียงเงี้ยใช่แน่นอน
ทำทำทำไมอะ
เสียงเงี้ยแหละไฮโซปิงแน่นอน
ผมผมมาเนี่ยผมมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือแบบอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเอ่อบอกว่าเออเราแบบสบายดีกันอยู่หรือเปล่าถ้าไม่สบายอะไรยังไงบอกผมได้
ไม่สบายครับช่วงนี้ขาดแคลนเงินครับพอขอตังค์หน่อยครับ ไม่มีเงินกินข้าวครับทุกวันนี้ ลุงลุงอย่างเงี้ยดิลุงอุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
เลือกเลือกอะไรสรุป
ไอ้เหี้ยสามหมื่นอู้
เลือกอะไร
อุ้ย เอาเนี่ยแหละครับผมเอาลุงเลยลุงเอาเอาลุงเลยเอาลุงเลยเปลี่ยนใจละก้าวไกลก้าวไกลเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่รู้จักเนี่ยรู้จักเนี่ยครับรู้จักแต่พรรคเนี่ยนะครับ
เราเราเลือกอะไร เออ เออขับรถไปไหนเนี่ย ฮะ นี่มันรถหน่วยงานเนี่ยเราเรามานั่งขับได้ไงเนี่ย หึ เอาเอาสักคนไหมเราเนี่ย ปะโท อ่ามามายืนยืนยืนเรียงแถวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกตังค์มาเดี๋ยวเดี๋ยวแจกตังค์ยืนเรียงแถวเลย
โอ้ได้ครับได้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 ครับผมผมโอเคครับ
ไม่แผ่วเลยนะเราเนี่ยได้ไปแล้วเมื่อกี้อีกยาวอีกเหรอ เออ เอ้ย เดี๋ยวนะกูว่าแถวมันยาวแปลกๆนี่ <laughs> ประชาชนโคตรเหลี่ยมไม่จะถามว่าปกตินี่เราเราฟาร์มฟาร์มงานอะไรกัน
ผมผมฟาร์มแอปเปิลครับ
ปล้นครับปล้น
อ่ะใครปล้น
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหน้ากากหน้ากากพร้อมเลย
เป็นงานทุจริตนั่นเนี่ยเราอะฮะ
สุจริตครับปล้นสุจริตสุดละ
เออเนี่ยเขาตกปลาเขาเก็บส้มเก็บของป่าไปขายนี่เราเราอะไรเนี่ยเราไปปล้นปล้นคนมันจะดีที่ไหนฮะติดคุกเนี่ยปล้นคนอ่ะ นะกลับตัวกลับใจนะเอาไป อ่าประกอบอาชีพนะทำมาค้าขายก็ขอให้มีที่อยู่ที่ทำกินกันทุกคน กูชักจะเหมือนทุกวันละ เอ้า
จอร์จแกบ้าอะไรวะน่ะ
โอเคครับผมนะวันนี้นะครับก็ถือว่าสนุกมากนะครับผมได้มาเล่นกับอ่า ท่านผู้ชมในเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ก่อนจะเปิดเทอมนะก็หาอะไรทำแบบคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรมาแบบว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเลือกตั้งนะครับเรื่องเลือกตั้งนี้ก็คือตามสิทธิ์ของทุกคนนะครับที่อายุมากกว่าสิบแปดปีก็ไปเลือกตั้งกันนะวันพรุ่งนี้นะวันที่สิบสี่นะครับ เอ่อก็ไปเลือกกันนะเลือกพรรคที่ใช่เลือกคนที่เราแบบอ่าอยากจะให้เขาเป็นอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับ Fzx Gamer ด้วยนะครับใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะวันนี้เกี่ยวกับทหารผมไม่ได้มาทำอะไรมากเหมือนที่เกริ่นไปครับว่าเรามาแบบเอ่อเยี่ยมทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็มาเล่นอะไรสนุกๆขำๆนะแจกตังแจกตังอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะวันนี้ลุงก็ขอลาไปก่อนนะครับนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับผมใครที่ชอบกดไลค์กดติดตามด้วยอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม